สวัสดีครับผม Zezall วันนี้จะมาแนะนำเรือนะครับที่ควรเริ่มเล่นในแต่ละ tier นะครับ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม ไปเรื่อยๆพร้อมกับแนะนำอาวุธด้วยนะครับเป็นพื้นฐานให้นะครับใครที่แบบขึ้นมา tier หนึ่ง ขึ้น tier สอง ขึ้น tier สามแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรดีเรือไหนดีอาวุธไหนดีเนี่ย นะครับคลิปนี้ผมจะมีคำตอบให้เพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของเนื้อหากันเลยเริ่มกันที่เรือ tier หนึ่งนะครับผมเรือ tier หนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำให้ซื้อเป็น ยู เอส เอส Hurricane นะครับเพราะว่า Hurricane เป็นเรือที่ มี missile สอง burst ครับ damage สูงที่สุดในส่วนของอาวุธนะครับถ้าใช้ Hurricane เนี่ยแนะนำให้ใช้คู่กับ missile ของรัสเซียนะครับผมทีนี้ผมจะไกด์หนึ่งก็คือคุณอ่ะใช้เรือ Hurricane อ่ะฟาร์มไปเลยนะครับผมใน tier หนึ่งแล้วก็ไม่ต้องอัปเกรดเรือก็ได้นะครับ
โอเค
เก็บตังค์ไว้ซื้อเรือ tier สองดีกว่าต่อไป tier สองก็แนะนำเรือก่อนในส่วนของเรือก็จะแบ่งเป็นสองแบบก็คือเป็นเรือที่ใช้เงินซื้อและทองซื้อนะครับเดี๋ยวเริ่มที่เงินก่อนในส่วนของเรือที่ใช้เงินซื้อแนะนำลำแรกคือคุรามะนะครับ คุรามะของญี่ปุ่นลำนี้ นะครับเหมาะกับผู้เล่นที่เน้นที่ปืนใหญ่นะครับชอบเล่นปืนใหญ่อันนี้จะดีที่สุดนะครับในเรือเงินนะ
โอเค
ในส่วนของลำต่อไปก็คือเป็นเรือสาย missile นะครับ ลำนี้ก็คือดันแคนดันแคนเนี่ยจะเป็นเรือที่ missile สอง burst นะครับถือว่าหนักแล้วใน tier สองแล้วก็มีความเร็วที่สูงนะครับ ความคล่องตัวสูงด้วย นะแนวการเล่นก็คือพยายามหลบตามที่กำบังนะครับการจะบุกเข้าไปก็พยายามลัดเลาะหลบที่กำบังแล้วให้เลาะไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเข้าโจมตีศัตรูในระยะประชิดต่อไปเรือเชนไนนะครับลำนี้ก็เป็นเรือที่ดีเป็นแนวแบบว่าสายสมดุลนะครับมีอาวุธครบเครื่องนะครับต่อต้านได้ทั้งเรือผิวน้ำเรือดำน้ำแล้วก็อากาศยานนะครับเลือดพอมีความเร็วพอตัวคล่องตัวพอได้ลำนี้คือผ่านเกณฑ์ใครที่จะเล่นเรือที่แบบเล่นง่ายๆอาวุธครบๆเนี่ยลำนี้ถือว่าผ่านนะครับลองไปเลือกดูนะ ลำถัดไปก็คือเรือรบเครื่องบินซานตงนะครับลำนี้ดียังไงดีตรงที่ว่ามีระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับถึงสิบป้อมทำให้ป้องกัน missile เครื่องบินได้ดีนะครับมี grenade launcher มาให้สองกระบอกเป็นอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำและที่สำคัญนะครับเครื่องบินที่ให้มานะครับทั้ง เจ สิบห้า และ เจ สิบ เป็นเครื่องบินที่ดีที่ผมใช้ณปัจจุบันใน tier สองเหมือนกันนะครับคือถ้าซื้อเรือนี้มาเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบินแล้วลำนี้สองลำนี้คือใช้ได้เลยนะครับผ่านเพราะฉะนั้นลำนี้ก็คือเป็นเรือที่ผมแนะนำนะครับใครที่จะเล่น tier สองเนี่ยและเล่นเรือเครื่องบินนะครับ แนะนำซานตง ต่อไปเรือดำน้ำนะครับมีสองลำที่ผมให้เลือกก็คือเป็น Seawolf กับ Cruise นะครับหรือ Curse นะครับ Seawolf จะเร็วส่วน Curse จะอาวุธหนักแต่ช้าแต่ถ้าแนะนำนะครับ tier สองเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้จับเรือดำน้ำเป็นลำแรกนะถ้าจะซื้อเพราะว่าเรือดำน้ำมัน damage น้อย คือ damage มันสูงแหละแต่ว่ามันไม่ได้เทียบเท่ากับเรือผิวน้ำบางลำนะครับถ้าเป็น tier สามเนี่ยเรือดำน้ำจะ damage หนักกว่า เรือผิวน้ำในบางลำนะครับแต่ใน tier สองเนี่ยเรือดำน้ำไม่ได้โดดเด่นเรื่อง damage มากนักนะครับ ก็ถ้าใครจะได้เรือดำน้ำใน tier สองเนี่ยควรใช้ประโยชน์ในความสามารถในการดำน้ำให้สูงที่สุดก็คือคนเริ่ม missile ที่เอามาแบบ match กับเรือดำน้ำได้ดีเช่น missile ที่ยิงจากใต้น้ำได้หรือ missile ที่ยิงจากไกลๆได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรือดำน้ำเนี่ยจะเน้น stealth นะครับเป็น tier สองเนี่ยจะดีที่สุดนะครับพยายามแบบว่าไม่ถูกตรวจจับนะครับหรือว่าถ้าจะขึ้นมา สู่ผิวน้ำเนี่ยควรจะหาจังหวะขึ้นดีๆที่ศัตรูมองไม่เห็นเรานะครับประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นเรือทองนะครับ เรือทองเนี่ยผมจะแนะนำด้วยกัน สอง ลำ ก็คือลำแรกก็คือ Admiral Panteliev ลำนี้จะแนะนำให้ซื้อมาใช้กันในส่วนของคนที่แบบว่าอยากเติมเงินในเกมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลำนี้จะมีเป็น choice ให้เลือกอยู่ตอนเริ่มเล่นมาวันแรกเนี่ยจะขึ้นมาให้คุณซื้อนะครับ สิบสอง ชั่วโมง ใครซื้อทันนะครับผม ลำนี้คือจะดีเพราะว่ามีอาวุธครบเครื่องเหมือนกับเชนใน แต่จะมีความเก่งเพิ่มเข้ามาตรงที่ว่ามีปืนใหญ่มาให้อีกกระบอกหนึ่งทำให้ damage ในระยะประชิดสูงมากๆนะครับ ข้อเสียของลำนี้คือความเร็วต่ำไปหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ช้ามากนะ แต่โดยรวมถือว่าลำนี้เก่งแล้วนะครับ อืม ต่อไปลำนี้ใครที่ไม่อยากเติมเงินแล้วก็อยากซื้อเรือทองมาลงทุนอะลงทุนซื้อเรือทองมาเพิ่มโบนัสเงินแล้วก็โบนัสทองเนี่ยนะครับลำนี้จะดีมากๆ เพราะว่าเป็นเรือที่มีปืนใหญ่เยอะมากๆนะครับ เอาไปใช้ฟาร์มใน tier สอง และสามารถใช้งานฟาร์ม bot ใน tier สามได้ด้วย ลำนี้จะคุ้มมากๆ และราคาก็ถือว่าถูกมาก พันหกร้อย ทองเอง ข้อดีของเรือไกไคโอนะครับ หรือไกอัสนะครับ จะดีตรงที่ว่ามันมีปืนใหญ่มาให้ถึง สาม กระบอก ทำให้ทำ damage ในระยะประชิดได้สูงมากๆ มีอาวุธเป็น missile และอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำเป็นตอร์ปิโดนะครับ ข้อเสียของลำนี้คือไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทำให้ถ้าถูก missile โจมตีมาต้องใช้ flare หรือไม่ก็หาที่กำบัง ในส่วนของเครื่องบินนะครับ ก็ถ้าเอาชัวร์เลยคนอยู่กับเพื่อน เพื่อป้องกันเครื่องบินหรือขอความช่วยเหลือจากเรือเครื่องบินให้ส่งเครื่องบิน fighter เครื่องบินขับไล่มาไล่เครื่องบินให้หน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นไกด์จากผมเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมเอาจริงแล้วถ้ามีเครื่องบินเข้ามาโจมตีฝูงหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเจ็บมากนะเท่าไหร่นะครับ เรามีทั้ง heal มีกล่องซ่อมแล้วก็มี flare ด้วย เพราะฉะนั้นลำนี้ถ้าเล่นใน tier สองผมกดผมว่ากดโซโล่ไปก็ยังไหวนะครับ ไม่ต้องใช้อาวุธที่ต่อต้านเครื่องบินมาเสริมเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของอาวุธ tier สองนะครับ ก็เริ่มที่ missile ก่อนเลย missile ก็จะแนะนำด้วยกัน สอง ตัวนะครับ ก็คือ ซี เจ ยี่สิบ นะครับ ซี เจ ยี่สิบ จะดีตรงที่ว่ามันเนี่ยปล่อย missile tier สอง burst ครับทำ damage ได้ดีนะครับ damage ไม่ได้แย่ reload ก็เร็วนะครับ แถมอีกฝั่งเนี่ยยังป้องกันยากด้วย อันนี้คือแนะนำมากที่สุดนะครับ เล่นเรือผิวน้ำเนี่ยควรใช้ควรใช้อันนี้นะครับ ซื้อมาอัปเกรดไปเลยก็ได้นะครับ คุ้มมากๆ อีกอันนึงก็คือ บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า Tomahawk อันนี้สำหรับเรือดำน้ำ ถ้าใครเล่นเรือดำน้ำเนี่ยใช้ บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า Tomahawk อันนี้นะครับ จะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำมามายิง missile เราสามารถยิง missile จากใต้น้ำขึ้นมาได้เลย ซึ่งอันนี้นะครับ เราสามารถดำน้ำเนียนๆ ไม่ต้องถูกตรวจจับเลยนะครับ ยิงศัตรูได้แบบฟรีๆ ซึ่งอันนี้จะดีมากๆนะครับ ใครที่เล่นเรือดำน้ำเนี่ยนะครับ อยากเล่นสาย stealth ไม่ต้องขึ้นมาสู่ผิวน้ำบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากครับเรือดำน้ำ ต่อไปเป็นปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่จะแนะนำสองตัว ตัวแรกคือ Type สองหนึ่งศูนย์ ของจีน อันนี้ดีตรงที่ว่ายิงแม่นมากๆนะครับ ยิงไกลๆก็แม่น reload ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับ damage ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม คือบางอันเนี่ย damage หนักกว่านี้ครับ แต่ว่ายิงไม่ค่อยแม่น คือผมรู้สึกว่าถ้ายิงไปแรงแค่ไหน แต่ถ้ายิงไม่โดนมันก็ไม่มีผลใช่ไหมครับ อันนี้คือยิงแม่น เราเน้นที่ยิงแม่นไว้ก่อนนะครับ และอีกอันนึงก็คือกอกัดนะ ไม่รู้อ่านว่าคอคัดหรือเปล่านะครับ แต่ผมเรียกว่ากอกัด <laughs> ขอโทษ เรียกว่าปืนตุรกีด้วยกัน คือเจ้าปืนตุรกีอันนี้นะครับ เป็นปืนที่ยิงทั้งเรือแล้วก็ยิงได้ทั้ง อากาศยานนะครับ คือเวลายิงเครื่องบินยิงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะมีตัวแบบว่าเป็นเหมือน aim assist มีตัวที่เอาไปช่วยเล็ง เขาจะยิงดักหน้าให้เราเลยนะครับ คือเรายิงโดน ยิงไปแบบมันจะยิงไปกระจายเป็นกระสุนฝูงแบบเป็นกลุ่มกระสุนนะยิงออกไป ซึ่งอันนี้จะยิงโดนเครื่องบินได้พอสมควรนะครับ เพราะมีตัวช่วยมาช่วยเล็งนะครับ และข้อดีของมันคือมันจะมีระบบช่วยยิงเวลายิงเรือด้วย ถ้าเราเอาเป้าเรือเอาเป้าเล็งเอาไว้ตรงกลางเรือนะครับ ต่อให้เรือมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยเราเอาเป้าไว้ตรงกลางเรือแหละมันก็จะยิงดักหน้าให้แล้วนะครับ ก็อันนี้คือดีสำหรับคนที่แบบไม่อยากเล็ง หรือว่าใครที่เล่นเรือที่ไม่ค่อยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ ก็สามารถเอานี้ไปทดแทนได้เอาไว้ยิงเครื่องบินเพื่อป้องกันนะครับ damage จากเครื่องบิน ต่อไป autocannon นะครับ autocannon ผมจะแนะนำถ้าเป็นเรือที่สู้ในระยะประชิดเรือแบบบุกเข้าไปโจมตีจะแนะนำโอเวริกอน ส่วนเรือที่ไม่ได้เข้าไปในระยะประชิดหรือว่าจอดนิ่งๆ เช่นพวกเรือเครื่องบินหรือเรือที่แบบเล่นไกลๆอ่ะผมแนะนำให้ใช้เป็น เอ็ม เค สิบเก้า นะครับจะ damage ปานกลางแล้วก็ยิงแม่นนะครับผม ต่อไป Air Defense นะครับผมยังแนะนำสองตัวเหมือนเดิมก็คืออันแรกนะครับกิปกะนะครับกับ โอ ซา เอ็ม นะครับผมกิปกะจะ reload เร็วนะครับส่วน โอ ซา เอ็ม เนี่ยจะระยะระยะเขาเรียกว่าระยะไกลกว่านะครับกิปกะนะครับในส่วนของ reload โอ ซา เอ็ม ก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับประมาณ สองจุดแปด วิแต่กิปกะจะเร็วกว่าอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง วินาทีนะครับก็เลือกเอาครับว่าใครจะชอบแบบไหน ถ้าชอบยิงไกลๆเนี่ยก็ โอ ซา เอ็ม ชอบยิงเร็วๆก็กิปกะนะครับต่อไป grenade launcher แนะนำ อาร์ บี ยู นะครับ อาร์ บี ยู เนี่ยจะยิงเร็ว แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อาร์ ยู อาร์ ของอเมริกา อันนี้ก็จะยิงแม่นนะครับ เลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหน ยิงใกล้ๆรัวๆก็รัสเซีย ยิงไกลๆแม่นๆก็อเมริกา ต่อไปตอร์ปิโดนะครับ อันนี้ตอร์ปิโดแนะนำเยอะมากนะครับ สามอันเลยที่ให้ว่าดีนะครับ ก็คืออันแรก ที เอ ห้าสามห้าหก ของรัสเซียอันนี้จะเน้นยิงไกล damage สูง ต่อไปมาห้าสิบของอเมริกา อันนี้จะเน้นที่ยิงไกลๆ แล้วก็เติมกระสุนไวครับยิงเร็ว ต่อไปก็คือตอร์ปิโด เอช ยู ดับเบิลยู เอส อันนี้เป็นตอร์ปิโดที่ยิงออกไปทีละสามลูกนะครับ จะเป็นตอร์ปิโดระยะประชิดนะครับ ผมทำ damage ได้ดีที่สุดในระยะประชิดนะครับ อันนี้แนะนำมากๆนะครับ ใครที่เล่นเรือที่บุกเข้าไปใกล้ๆเนี่ย อันนี้จะดีนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ แนะนำลำเดียวเลยก็คือ Osprey Osprey นะครับ จะมีความเร็วที่สูงนะครับ มีตอร์ปิโดด้วยเอามาป้องกันเรือดำน้ำได้ แล้วก็มีปืนกลที่สามารถยิงเครื่องบินได้แบบว่าแม่นยำมาก เพราะว่ามันมีระบบช่วยยิง Osprey เนี่ยจะดีมากๆนะครับ ใช้ทั้งป้องกันเรือดำน้ำ ป้องกันเครื่องบิน แล้วก็มีความเร็วที่สูง ตรวจจับได้ดีครับ ต่อไปเครื่องบินขับไล่นะครับ แนะนำเป็นเฉิงตู เจ สิบ นะครับ เจ สิบ เนี่ยจะเร็วนะครับ ตรวจจับได้ดีนะครับ แล้วก็ missile เนี่ย damage แรงมากนะครับ แนะนำมากๆครับ เจ สิบ ต่อไปเครื่องบินจู่โจม แนะนำเป็น เจ สิบห้า Flanker คือ เจ สิบห้า นะครับ จะมีอาวุธหลักเป็น missile นะครับ ต่างจากพวก เอฟ สิบห้า แล้วก็ซูที่จะมีอาวุธหลักเนี่ยเป็นระเบิดนะครับ ทำให้เราต้องเข้าไปใกล้เพื่อทิ้งระเบิดนะครับ ซึ่งมันเสี่ยงเวลาเราเข้าไปใกล้เนี่ยเครื่องบินก็จะตกนะครับ เจ สิบห้า เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าเราสามารถอยู่ไกลๆแล้วยิง missile ไปทำ damage ได้ฟรีๆนะครับ ไม่ต้องเข้าไปเจ็บตัว แล้วก็โดรนก็มีแค่ลำเดียวก็แนะนำเป็น เอ็ม คิว Reaper นะครับ <laughs> Tier สามนะครับผมจะแนะนำเฉพาะเรือและอาวุธที่ควรซื้อเป็นอย่างแรกๆก็พอนะครับผม เพราะว่าถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีเงินมากขึ้นแล้วอ่ะคุณก็สามารถซื้อเรือ ทยอยซื้อเรือไปเรื่อยจนครบได้นะครับผมก็เลยจะแนะนำเฉพาะในส่วนของเรือที่ควรซื้อในช่วงแรกแล้วก็อาวุธที่ควรซื้อช่วงแรกนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรือที่ซื้อด้วยเงินได้ก่อนนะครับก็คือลำแรก เรือพิฆาต Admiral Ushakov นะครับลำนี้คืออาวุธเยอะครับผมมีทั้งต่อต้านเรือผิวน้ำอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำอาวุธต่อต้านอากาศยานครบนะครับลำนี้ผู้เล่นที่แบบว่าควบคุมเรือดีๆเนี่ยนะครับคุณสามารถฝึกกับเรือนี้ได้นะครับเพราะว่า อาวุธมันหนักครับแต่ว่าโดยรวมนั่นแหละคือสเปคเรือมันไม่ได้ดีมากจนเกินไปนะครับคือเราต้อง อาศัยฝีมือของผู้เล่นที่ต้องหลบที่กำบังแล้วก็หาจังหวะบุกดีๆนะครับลำนี้คือ ใครที่เน้นอาวุธเยอะๆในลำนี้ตอบโจทย์ครับผมสำหรับเรือเงินนะ ต่อไปเรือพิฆาตเหลินหายครับผม เหลินหายจะเป็นเรือที่เลือดนะครับความเร็วความคล่องตัวจะสูงมากๆคือเป็นเรือที่สเปคดีเลยนะครับผม และอาวุธเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอะอาวุธเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักไปซะทีเดียวนะครับอาวุธไม่ได้ damage สูงมากแต่ว่า ในความคิดผมเนี่ยอันลำนี้ถือว่า damage เยอะแล้วนะครับเพราะว่าแลกมากับตัวเรือที่สเปคดีมากนะเลือดเยอะความเร็วสูงความคล่องตัวสูง ในส่วนของ Air Defense ลำนี้ก็คือมีมาให้ห้าป้อมถือว่าป้องกันเครื่องบินได้แล้วนะครับห้าป้อมเนี่ยถือเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีอาวุธต่อต้านเรือน้ำมาให้ถึงสามป้อมก็คือ Grenade Launcher ก็ลำนี้ถือว่าตอบโจทย์คนที่แบบเพิ่งขึ้นมา tier สามแล้วแบบอยากหาเรือเล่นง่ายๆลำนึงเนี่ยลำนี้เล่นง่ายมากนะครับ ต่อไปนะครับเรือตระเวนพอร์ตรอยัลลำนี้จะเน้นไปที่อาวุธที่ต่อต้านเรือผิวน้ำเป็นหลักนะครับจะไม่มีอาวุธต่อต้านเรือน้ำนะครับจะมีแค่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรือผิวน้ำเนี่ยจะโหดมากเพราะว่ามี missile มาให้สาม burst ปืนใหญ่สองกระบอกนะครับแล้วก็ตัวเรือเนี่ยเร็วเร็วมากๆนะครับ ข้อเสียของลำนี้คือเลือดนะครับน้อยมากนะครับสเปคที่เป็นส่วนของความทนทานอาจจะน้อยมากๆต้องระวังดีๆนะครับ ใครที่เล่นลำนี้เนี่ยสามารถติด missile ที่เอาไว้ต่อต้านเครื่องบินได้นะครับสักอันหนึ่งก็ได้ถ้าใครที่แบบกลัวเครื่องบินนะอันนี้แนะนำนะครับผมต่อไปเรือบรรทุกเครื่องบิน Gerald Ford ลำนี้จะเน้นไปที่การควบคุมเครื่องบินเป็นหลักนะครับคือจะไม่มีอาวุธที่เราต้องกดใช้เลยพวก missile พวก grenade launcher จะไม่มีนะครับจะมีแค่เครื่องบินที่เราต้องใช้ควบคุมก็เลยรู้สึกว่าลำนี้ดีมากๆนะครับคือเราสามารถจอดเรือนิ่งๆแล้วให้ป้อมปืนอัตโนมัติเนี่ยมันทำ damage ฟรีๆไปเลยแล้วเราก็ควบคุมเครื่องบินทำ damage ไปควบคู่กับเรือที่ยิงฟรีอะนะผมก็เลยรู้สึกว่าลำนี้ตอบโจทย์มากใครที่เพิ่งขึ้นมา tier สามเนี่ยลำนี้คือ ถือว่าเป็นเรือเครื่องบินที่ผมมองว่าตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วเครื่องบินเครื่องบินที่ให้มาผมว่าก็ไม่ได้แย่นะเครื่องบิน Lightning กับ Raptor เนี่ยคือผมว่า damage ทั้งสองลำเนี่ยถือว่าดีนะครับผมเลยรู้สึกว่าลำนี้ซื้อมาลำแรกก็ไม่แย่นะครับ Gerald Ford เนาะ ต่อไปนะครับเป็นเรือดำน้ำ โอไฮโอ ของอเมริกานะครับคือ โอไฮโอ เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมีอาวุธเยอะครับและในส่วนของอาวุธที่ให้มาเลยเนี่ย อาวุธที่ให้มากับตัวเรือเนี่ยมันเป็นอาวุธที่เหมาะกับเรือดำน้ำ มากๆเพราะว่ามันเป็น missile Trident ทู คือเป็น missile ที่สามารถยิงจากใต้น้ำได้นะครับก็รู้สึกว่าอันนี้มันตอบโจทย์มากใครเล่นใหม่ๆเนี่ยซื้อลำนี้ก็ก็ไม่แย่นะผมว่า ต่อไปจะเป็นเรือที่ใช้ทองซื้อ ผมจะแนะนำสามลำก็คือลำแรกเป็น Zumwalt ลำนี้จะเน้นไปที่ฟาร์ม การฟาร์ม bot นะครับ แล้วก็การเล่นออนไลน์เนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรือที่มีปืนใหญ่สองกระบอกด้านหน้า ถ้าใครที่ login นะครับ แล้วได้อาวุธเป็น เอ เค หนึ่งสามศูนย์ Buckshot มาแล้วนะครับ สามารถเอามาติดกับเรือนี้ฟาร์ม bot ได้เร็วมากๆนะครับ ถ้าใครที่อยากลงทุนกับเรือทองใน tier สามลำแรกอะผมรู้สึกว่า Zumwalt ก็ดีมากๆลำหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าใช้ออนไลน์ก็ดีใช้ฟาร์ม bot ก็ดีครับ ต่อไปจะเป็นเรือลาดตระเวนประจันบานปีเตอร์เดอะเกรทนะครับ หรือปิออเต้วิลีคีคือเรือปีเตอร์เนี่ยมันจะมันจะดีตรงที่ว่าอาวุธครบมากๆนะครับ แล้วก็ความเร็วความคล่องตัวเนี่ยก็อาจจะ balance ไม่ได้เร็วมากจนเกินไปนะครับ เลือดเยอะลำนี้นะลำนี้คือมันจะแบบว่าอาวุธครบเครื่อง คือมีอาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำเรือน้ำแล้วก็อากาศยานมาแบบ คือหนักทั้งสาม สาม สามด้านเลยครับผมผมรู้สึกว่าลำนี้เล่นออนไลน์ได้ดีกว่า Zumwalt เล็กน้อยตรงที่ว่าช่วงนี้พวกเรือน้ำแล้วก็เครื่องบินเนี่ยมันโหดทั้งสองด้านเลยนะครับ แต่ Zumwalt เนี่ยมันจะไม่มีอาวุธที่เอาไว้ต่อต้านเรือน้ำแล้วก็อากาศยานนะครับ จะเน้นในที่เรือผิวน้ำเป็นหลักนะครับ Zumwalt เนี่ยถ้าเล่นออนไลน์แล้วเรากดเจอทีมที่เขาไม่ช่วยเหลือเราอะเราก็จะตายได้ง่ายมากๆ ต่างกับปีเตอร์ที่สามารถเอาตัวรอดได้ด้วยตัวตัวเองนะครับผมเออก็เลยรู้สึกว่าปีเตอร์เนี่ยจะดีกว่า Zumwalt ในด้านนี้ และสุดท้ายก็คือเรือดำน้ำ ซี เอ็น Type หนึ่งร้อย นะครับลำนี้จะเป็นเรือดำน้ำที่อาวุธเยอะมากๆนะครับ คือ missile มาให้สี่ burst เลยแล้วก็ตอร์ปิโดหนึ่ง burst นะครับแล้วมี missile แบบล็อกมาให้เป็น missile ดี เอฟ หนึ่งเจ็ด แบบหัวรบแบบฝูงรู้สึกว่าลำนี้คือเกรียนมากๆนะครับขึ้นมาแบบขึ้นมาทำ damage แล้วก็ดำลงไปได้นะครับการขึ้นมาเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้แบบอันตรายมากเพราะว่าเลือดเยอะใช่ไหมครับก็คือมันมันโกงกว่าเรือดำน้ำลำอื่นเพราะว่าลำอื่นเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าจะขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ยมันก็เสี่ยงแต่ลำนี้คือไม่ค่อยเสี่ยงมากนะครับขึ้นมาบนผิวน้ำไม่เสี่ยงแถมอาวุธเยอะอีกก็เลยถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับลำนี้ก็คือค่อนข้างเก่งนะครับซื้อมาเล่นได้เลยนะครับ Type ร้อยต่อไปก็จะเป็นอาวุธใน tier สามนะครับถ้าเพิ่งขึ้นมา tier สามนะครับจะแนะนำให้ใช้เป็น missile Swarmer Swarmer เนี่ยจะดีตรงที่ว่ามันยิงออกไป tier สามลูกครับอีกฝั่งจะป้องกันยากมากๆและ missile Swarmer เนี่ยเป็น missile ที่ reload เร็วมากๆนะครับทำให้เราสามารถสแปมได้อย่างต่อเนื่องและการบรรจุมาเนี่ยครับผมเราบรรจุกระสุนมาค่อนข้างเยอะมากๆเราสามารถยิงแบบต่อเนื่องยิงทิ้งๆได้เลยอะต่อไปก็คือ Trident ทู อันนี้จะเหมาะกับเรือดำน้ำใครที่เล่นเรือดำน้ำเนี่ยผมว่า Trident ทู เนี่ยสามารถโหลดไปได้นะครับจะโหลดแบบ full หรือว่าจะโหลดแบบสองอันอันนึงก็ได้เอาไว้ยิงจากใต้น้ำครับผมแล้วก็พอขึ้นมาเลเวลสิบพอผมจะแนะนำให้ใช้เป็น missile ดี เอฟ หนึ่งเจ็ด กับ เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ดี เอฟ หนึ่งเจ็ด จะดีตรงที่ว่ามันเร็วส่วน เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยจะ damage สูงครับแล้วอีกฝั่งเนี่ยจะใช้ flare กันไม่ได้ครับผม ต่อไปปืนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้เป็น เอช พี เจ สามสิบแปด อันนี้จะเป็นปืนใหญ่ที่เขาเรียกว่า damage ค่อนข้างดีครับผม แต่ข้อเสียคือมันจะไม่ค่อยแม่นยำมากนะครับในช่วงลูกหลังๆเรายิงไปเราจะเราจะหวังผลประมาณสอง สอง สองลูกแรกครับผม ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์นะ ส่วนใครที่ขึ้นมาเลเวลยี่สิบแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นโคเอสยา เพราะอันเนี้ยเวลายิงไปไกลๆเนี่ยมันจะไม่ได้โค้งมากจนเกินไป กระสุนมันจะโดนได้ง่ายครับผม ต่อไป autocannon นะครับ ก็จะให้เลือกใช้เป็น Oerlikon ก่อนเลเวลยี่สิบ เพราะว่า Oerlikon เนี่ย damage สูงมาก แล้วพอเลเวลยี่สิบนะครับผมจะให้ใช้เป็นมาริน เพราะว่ามารินเนี่ยทำ damage จากไกลๆได้แม่นมากนะครับ ยิงไกลมากๆนะครับ อัพเต็มเนี่ยยิงประมาณ แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นกิฟกะก็ได้นะครับ แต่ว่ากิฟกะเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่ากิฟกะเราสามารถได้รับจาก quest ได้นะครับ แนะนำให้รับรางวัลจาก quest ดีกว่านะครับ ต่อไป Air Defense หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศ ผมจะแนะนำให้ใช้เป็น C-RAM เพราะว่า C-RAM เนี่ยนะครับ reload ได้เร็วพอสมควรและระยะเนี่ยก็ไม่น้อยมากจนเกินไปนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ ใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้ออันไหนแล้วก็มาอัปเกรดไหนดีเนี่ย ผมว่า C-RAM เนี่ยคนซื้อมาอันแรกๆแล้วก็อัปเกรดให้เต็มไปเลยก็ได้นะครับ C-RAM เนี่ยแนะนำว่าคนใช้เยอะมากๆนะครับ อัพไปเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อไป Grenade Launcher นะครับ Grenade Launcher ผมจะแนะนำใช้สองตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อาร์ บี ยู ของรัสเซียจะเน้นไปที่ยิงใกล้ๆแล้วก็ reload เร็ว ส่วน อาร์ ยู อาร์ ของอเมริกาจะทำ damage จากระยะกลางไปไกลได้ดีนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยแม่นมากๆครับผม ต่อไปตอร์ปิโดนะครับ จะมีด้วยกันสองตัวนะตอนนี้ก็คือเป็น ที เอ ห้าสามหกห้า เค ของรัสเซีย แล้วก็ Mark สี่สิบแปด ของอเมริกา ผมเนี่ยแนะนำทั้งสองตัวเลยนะครับ คือรัสเซียเนี่ยจะ damage หนักครับผม แต่ว่าของอเมริกานะครับจะ reload เร็วนะครับ เพื่อนๆลองไปเลือกดูนะครับว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากประยุกต์เอาตอร์ปิโดของ Tier สอง อย่างเจ้า เอช ยู ดับเบิลยู เอส นะครับมาใช้งานใน Tier สามเนี่ยก็สามารถทำได้นะ คือมัน damage หนักและก็ reload เร็วมากๆครับทำให้เราสามารถทำ damage ได้ดีในระยะประชิดครับผม ถ้าใครที่เล่นเรือที่แบบบุกเข้าไปใกล้ๆเนี่ย ไอ เอช ยู ดับเบิลยู เอส เนี่ยก็ตอบโจทย์ครับผม ถ้าจะซื้อไปติดนะ ต่อไปเฮลิคอปเตอร์ครับผม เฮลิคอปเตอร์ผมแนะนำเป็น Comanche ของอเมริกา เพราะว่า Comanche นะครับผมความเร็วเลือดนะครับความคล่องตัวเนี่ยถือว่า balance มากๆ และมีอาวุธนะครับเป็นตอร์ปิโดนะครับที่ไม่เหมือนลำอื่น คืออย่างของรัสเซียเนี่ย Black Ghost เนี่ยมันจะเป็นเอามันจะเป็นระเบิดน้ำลึกครับผม ซึ่งผมผมมองว่าไอ้เจ้า Black Ghost เนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าเวลาเราทิ้งระเบิดอ่ะมันจะมีโอกาสพลาดสูงครับ ผมรู้สึกว่าใช้ Comanche จะดีที่สุดนะครับผมใน tier สามนะครับ ต่อไปนะครับเครื่องบินขับไล่ผมแนะนำให้ใช้ Raptor เพราะว่า Raptor เนี่ยอาวุธที่เป็น missile เนี่ยมันจะ cooldown เร็วครับผมมันเติมกระสุนไวเราสามารถยิงเป้าหมายได้หลากหลายกว่าลำอื่น คือลำอื่นเนี่ยมัน reload missile ได้ช้ากว่าลำนี้ เวลาเราเจอเครื่องบินของยามาโตะใช่ไหมครับที่มันบินมาสามลำอ่ะคือเลือดมันน้อยมาก ถ้าเราใช้เครื่องบินลำอื่นเนี่ยมันจะทำลายฝูงบินเครื่องบินน้ำอ่ะได้ช้ากว่า Raptor ผมรู้สึกว่า Raptor เนี่ยอะไรดีที่สุดนะครับ ต่อไปเครื่องบินจู่โจม ผมแนะนำให้ใช้เป็น Lightning ถ้าใครที่จะเน้นในส่วนของ damage ต่อเรือผิวน้ำเลยนะครับ Lightning จะ damage สูงที่สุด ส่วนอีกลำหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อันนี้ของอเมริกาเหมือนกัน ลำนี้จะดีตรงที่ว่ามันครบเครื่องมากๆ มีทั้งอาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ เรือดำน้ำ และก็อากาศยานนะครับ ข้อเสียของมันก็คือ damage ไม่ได้สุดเท่า Lightning นั่นเอง แต่โดยรวมนะครับ ไอ้เจ้า เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยมันดีมากๆ เพราะว่าอาวุธก็ครบ และสเปคเครื่องบินเนี่ยคือดีมาก เพราะว่าเลือดและความเร็วเนี่ยสูงมากๆ ใช้ support ได้ดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นโดรนนะครับ ผมแนะนำของรัสเซีย เพราะว่าโดรนของรัสเซียเนี่ยจะทำ damage ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็เลยแนะนำให้เลือกใช้ลำนี้เนาะ สุดท้าย bomber นะครับ ถ้าคุณได้ bomber มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะเล่นไปเยอะนะ ก็อ่ะ แนะนำก็ได้วะ ผมแนะนำปักดานะครับ เพราะว่าปักดาเนี่ยมันเล่นง่ายครับผม แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเลือดน้อยครับ สามารถถูกถูกทำลายได้ง่าย แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรามีฟังก์ชันที่เราสามารถอัปเกรดจำนวนของเครื่องบินได้แล้ว ผมรู้สึกว่าถ้าเราเสียปักดาไปลำหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้งานอีกลำหนึ่งได้ ผมรู้สึกว่าเราใช้ปักดาเนี่ยคือทำ damage ไปให้มากที่สุดแล้วก็ใช้แล้วทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอลำถัดไปมาเติมแล้วก็ค่อยบินมาทำ damage ใหม่ แบบนี้จะดีที่สุดนะครับ ต่างจากลำอื่นที่ผมมองว่ามันทำ damage ได้ช้าและเล่นยากกว่าปักดามากๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เนื้อหาของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมจนจบนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับทุกท่าน สวัสดีครับ